ก็สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับผมนมดนะครับ อุปกรณ์ตกปลาญี่ปุ่นนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ 0615561980 วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ ตัวนี้เป็น Kaleido นะครับ รุ่นใหม่เลย เป็น Black Raven นะครับ Extreme RS นะครับ6ฟุต6 86 นะครับ ประเภทงานก็ เคาะปลั๊กไก่นะครับทุก9เซนได้นะครับ 45 เซนขึ้นได้นะครับ 49 เซนนะครับ นะครับ ตัวนี้ M40 T1100 นะครับนวัตกรรมของแบงค์นะครับผม ตัวนี้ตูดเป็นแดงนะครับ ตัวนี้ตูดเป็นดาวแดงนะครับ ตูดดาวแดง ตัวรีซิสสวยงามนะครับ น้ำหนักเบานะครับ ไม่หนักเหมือนรุ่นเก่านะครับ เบาตึง เซนส์ค่อนข้างดีนะครับ ดีไซน์คันนะครับดูงานกระพงใช้ได้นะครับ งาน street fishing อะไรใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ปลาช่อนได้นะครับ ปลั๊กได้นะ ยาว6ฟุต6นะครับ กำลังดีนะครับผมดีไซน์การสวยมากๆนะครับผม ก็วันนี้ มาแนะนำอีกคันหนึ่งนะครับที่น่าใช้น่าเล่นนะครับ เป็นตัว RS เนาะ Black Raven Extreme นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ขอลาไปวันหน้าเดี๋ยวมารีวิวใหม่นะครับ มีของอะไรดีๆเข้ามานะครับ สวัสดีครับผม